สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวถวายพระบรมสารีริกธาตุ สิบหก องค์ แด่สมเด็จพระราชาธิบดีแห่งภูฏาน สำหรับประดิษฐานณราชอาณาจักรภูฏานเป็นการถาวร เพื่อเป็นที่เจริญพุทธานุสติ และเป็นสุภนิมิตแห่งมิตรภาพของคณะสงฆ์และประชาชนชาวไทยสืบไป
เวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาทีวันนี้ตามเวลาท้องถิ่นของราชอาณาจักรภูฏาน ซึ่งช้ากว่าประเทศไทยหนึ่งชั่วโมง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินจากโรงแรมเพมาโกะทิมพูที่ประทับ ถึงยังสถานที่ประดิษฐานพระพุทธรูปดอเดนมากรุงทิมพู โดยมีนายกรัฐมนตรีราชอาณาจักรภูฏาน และเจ้าหน้าที่ระดับสูงฝ่ายภูฏาน เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จรวมทั้งมีจิตอาสาและประชาชนชาวภูฏานนับหมื่นคน เดินขึ้นภูเขามายังสถานที่ประดิษฐานพระพุทธรูปดอเดนมาเพื่อเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ ในการนี้บรรพชิตภูฏานสามรูป เป่าแตรและแกว่งหม้อกำยานตามธรรมเนียมภูฏาน นำเสด็จขึ้นสู่ลานประทักษิณชั้นที่สอง โดยมีสมเด็จพระราชาธิบดีและสมเด็จพระราชินีแห่งภูฏานรอรับเสด็จ แล้วทั้งสี่พระองค์ทรงพระดำเนินผ่านคณะบรรพชิตภูฏานและคณะสงฆ์ฝ่ายไทยฝ่ายละ เจ็ดสิบสี่ รูป พระพุทธรูปดอเดนมาเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย มีความสูง ห้าสิบสี่ เมตร สร้างจากสำริดเพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระราชาธิบดีแห่งภูฏานพระองค์ที่สี่ ในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา หกสิบ พรรษา และการฉลอง หนึ่งร้อย ปี แห่งการสถาปนาราชวงศ์วังชุก ปัจจุบันเป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมทางพุทธศาสนา โดยเฉพาะในเทศกาลสำคัญและการปฏิบัติธรรม ทั้งนี้เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ สมเด็จพระราชาธิบดีแห่งภูฏาน ทรงจัดพิธีสวดมนต์ถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ณ ลานพระพุทธรูป ซึ่งมีผู้เข้าร่วมพิธีกว่า หนึ่งหมื่น คน เมื่อทรงพระดำเนินถึงประตูทางเข้าวิหารใต้ฐานพระพุทธรูปดอเดนมา ทรุนกุจิกมีโชดา ประธานคณะบรรพชิตภูฏาน ซึ่งมีตำแหน่งเทียบเท่าสมเด็จพระสังฆราชของไทย เฝ้ารับเสด็จ และนำเสด็จเข้าด้านในวิหาร ทรงยืนที่หน้าโต๊ะแท่นบูชา ด้านหน้าพระวชิระกิลายะ พระประธานในวิหาร ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวถวายพระบรมสารีริกธาตุ สิบหก องค์ แด่สมเด็จพระราชาธิบดีแห่งภูฏาน มีสันฐานเมล็ดพันธุ์ผักกาด แปด องค์ และสันฐานเมล็ดข้าวสาร แปด องค์ ตามตำราพระบรมธาตุ ที่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ทรงได้รับตกทอดมาจากพระบุรพาจารย์ เพื่อประทานถวายแด่สมเด็จพระราชาธิบดีแห่งภูฏาน สำหรับประดิษฐาน ณ ราชอาณาจักรภูฏานเป็นการถาวรเพื่อเป็นที่เจริญพุทธานุสติ และเป็นสุภนิมิตแห่งมิตรภาพของคณะสงฆ์และประชาชนชาวไทยสืบไป พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวถวายต้นไม้ทอง ต้นไม้เงิน และดอกไม้ธูปเทียนแพ โดยทรงวางที่โต๊ะกลาง ทั้งสี่พระองค์ทรงจุดประทีปไขเนย ซึ่งวางอยู่ที่โต๊ะด้านหน้าของแต่ละพระองค์ แล้วทรงส่งเทียนชนวนคืนแด่บรรพชิตภูฏานในการนี้ทั้งสี่พระองค์ทรงรับฟังการถวายคำบรรยายเกี่ยวกับวิหาร ทรงมีพระราชปฏิสันถานตามพระราชอัธยาศัยกับทอดพระเนตรภายในวิหาร จากนั้นผู้แทนองค์กรบรรพชิตภูฏานได้แก่ พระคามารังดลถวายของที่ระลึก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหนึ่งสำรับ และพระสังเกเคนดู ถวายของที่ระลึก แด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีหนึ่งสำรับหัวหน้าคณะสงฆ์ฝ่ายไทยได้แก่ สมเด็จพระมหาวีระวงศ์ และสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี เชิญพระพุทธวรายุวัฒนศาสดาหน้าตักเก้านิ้ว และพระพุทธมหาสุวรรณปฏิมากรหน้าตักห้านิ้ว และเหรียญพระรูป ซึ่งสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ประทานถวายแด่ สมเด็จพระราชาธิบดี และสมเด็จพระราชินีแห่งภูฏาน เพื่อเป็นที่ระลึก ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินกลับโรงแรมที่ประทับ โดยมีประชาชนยืนส่งเสด็จตลอดสองข้างทางอย่างเนืองแน่น ทั้งนี้ช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนที่จะเสด็จพระราชดำเนินถึงยังสถานที่ประดิษฐานพระพุทธรูปดอเดนมาสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งภูฏาน ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เนื่องในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินเยือนราชอาณาจักรภูฏานอย่างเป็นทางการ ณ มณฑลพิธีพระพุทธรูปดอเดนมา โดยคณะบรรพชิตฝ่ายภูฏาน เจ็ดสิบสี่ รูป เจริญพระพุทธมนต์แบบวัชรยาน และคณะสงฆ์ฝ่ายไทย เจ็ดสิบสี่ รูป เจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคล ด้วยบทเจริญชัยมงคลคาถา ต่อจากนั้นเสด็จออกณห้อง ห้าศูนย์แปด โรงแรมเพมาโกะทิมพู ทรงรับสมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่ซิงเยวังชุก สมเด็จพระราชาธิบดีแห่งภูฏานพระองค์ที่สี่ โดยทรงมีพระราชปฏิสันถานตามพระราชอัธยาศัย สมเด็จพระราชาธิบดีแห่งภูฏานพระองค์ที่สี่ ทรงครองสิริราชสมบัติระหว่างปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ปัจจุบันมีพระชนมายุ เจ็ดสิบ พรรษา ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวถวายของที่ระลึกแด่สมเด็จพระราชาธิบดีแห่งภูฏานพระองค์ที่สี่ เป็นไม้แกะสลักลายสัตว์ป่าธรรมชาติ ขนาดกว้าง สี่สิบสี่ เซนติเมตร ยาว แปดสิบ เซนติเมตร จากนั้นประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังโครงการหลวงเดเชนโชลิง ซึ่งตั้งอยู่ในเขตพระราชฐานพระราชวังเดเชนโชลิง โดยมีสมเด็จพระราชินีแห่งภูฏานรอรับเสด็จ ในการนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการความร่วมมือระหว่างมูลนิธิโครงการหลวงของไทย กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของภูฏาน โครงการหลวงเดเชนโชลิงเป็นหนึ่งในโครงการหลวงของราชอาณาจักรภูฏานที่จัดตั้งขึ้นตามพระราชดำริของสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งภูฏาน เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า อันเป็นผลสืบเนื่องมาจากความร่วมมือทางวิชาการระหว่างมูลนิธิโครงการหลวงของไทย กับกระทรวงเกษตรและปศุสัตว์ภูฏาน ในการเพาะปลูกไม้ดอกและพืชสวนต่างๆ ทั้งนี้มูลนิธิโครงการหลวงของไทยได้ส่งเจ้าหน้าที่มาให้ความรู้ด้านการปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์แก่โครงการหลวงภูฏาน ส่งผลให้ภูฏานสามารถปลูกไม้ดอกคุณภาพสูง และปลูกสตรอเบอรี่พันธุ์พระราชทาน แปดสิบ และมีการทดลองเลี้ยงปลาสเตอร์เจียนและปลาเทาส์ปัจจุบันอยู่ภายใต้แผนความร่วมมือระยะที่ สาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ พร้อมทอดพระเนตรนิทรรศการต่างๆ ที่จิตอาสาเดซุปเข้าไปมีส่วนร่วม อาทิ การปลูกต้นไม้ปีละหนึ่งล้านต้น ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การเข้าไปมีส่วนร่วมในโครงการขนาดใหญ่ของรัฐ เช่น การสร้างเขื่อนพลังงานน้ำ สร้างทางหลวง เพื่อการพัฒนาประเทศ การควบคุมประชากรสุนัข และการฉีดวัคซีนโรคพิษสุนัขบ้า และทอดพระเนตรนิทรรศการโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ วันกง วันโปรดักต์ หรือ โอกอบ เป็นโครงการในพระราชินูปถัมภ์สมเด็จพระราชินีแห่งภูฏาน และมีสำนักงานโครงการในสมเด็จพระราชินี Queen Project Office คิว พี โอ เป็นหน่วยงานกำกับดูแลเพื่อส่งเสริมสินค้าและภูมิปัญญาท้องถิ่น ให้เป็นช่องทางสร้างรายได้ และยกระดับคุณภาพชีวิตให้แก่ประชาชนในชนบทอย่างยั่งยืน โดยโครงการได้รับแรงบันดาลใจจากโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ One ตำบล One Product โอท็อป ของไทย และโครงการหนึ่งหมู่บ้านหนึ่งผลิตภัณฑ์ One Village One Product โอ วอป ของญี่ปุ่น ในการนี้ทรงมีพระราชปฏิสันถานกับสมเด็จพระราชินีแห่งภูฏาน ณ พลับพลาที่ประทับรับรอง ก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับไปยังโรงแรมที่ประทับ ต่อจากนั้นเสด็จออกณห้อง ห้าศูนย์แปด ชั้น ห้า โรงแรมเพมาโกะทิมพู ซึ่งเป็นโรงแรมที่ประทับ พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ ดาโชเชลิงโตบเก นายกรัฐมนตรีราชอาณาจักรภูฏาน และนางตาชีโดมาภริยา เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท และทรงมีพระราชปฏิสันถารตามพระราชอัธยาศัย โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารถวายพระพรชัยมงคลไปยังสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งเนเธอร์แลนด์ในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งเนเธอร์แลนด์ซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ความว่า สมเด็จพระราชาธิบดีวิลเลมอเล็กซานเดอร์แห่งเนเธอร์แลนด์กรุงเฮก ในโอกาสอันเป็นมงคลแห่งวันคล้ายวันพระราชสมภพของฝ่าพระบาทหม่อมฉันมีความยินดียิ่งที่จะถวายพระพรชัยมงคลและความปรารถนาดีด้วยใจจริงเพื่อฝ่าพระบาททรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงและทรงพระเกษมสำราญทั้งเพื่อความสำเร็จและความรุ่งเรืองไพบูลย์ของประเทศและประชาชนชาวเนเธอร์แลนด์สืบไป สิ่งที่น่าปลื้มใจสำหรับไทยคือการได้เห็นเนเธอร์แลนด์ซึ่งเป็นมิตรที่ใกล้ชิดของเราได้พัฒนาเพิ่มพูนความมั่นคงเข้มแข็งในฐานะประเทศหนึ่งในระดับแนวหน้าของเศรษฐกิจโลกรวมทั้งในฐานะประเทศหนึ่งที่มีบทบาทนำด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยี เรามีความภูมิใจในความสัมพันธ์อันใกล้ชิดระหว่างพระราชวงศ์และประชาชนของทั้งสองประเทศและจะพัฒนาสร้างเสริมความสัมพันธ์บนพื้นฐานของความสัมพันธ์ทางการทูตอันราบรื่นที่ดำเนินมาเป็นเวลา สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด ปีต่อไป หม่อมฉันเชื่อมั่นว่าด้วยการสนับสนุนและไมตรีจิตที่ฝ่าพระบาททรงมีต่อประเทศของเราทุกฝ่ายก็จะไม่ลดละความพยายามในการสร้างเสริมความเป็นหุ้นส่วนทั้งในระดับทวิภาคีและในกรอบความร่วมมืออาเซียนสหภาพยุโรปซึ่งจะสร้างประโยชน์สุขร่วมกันเป็นอเนกประการอีกทั้งทำให้ประชาชนทั้งสองประเทศมีความผูกพันแน่นแฟ้นยิ่งยิ่งขึ้นไป พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชทานเพลิงศพสมเด็จพระมหามุนีวงศ์พิจิตรฐิตวันโนอดีตเจ้าอาวาสวัดโสมนัสวิหาร วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปเมรุหลวงหน้าพระพลาอิสริยาภรณ์วัดเทพศิรินทราวาสในการพระราชทานเพลิงศพสมเด็จพระมหามุนีวงศ์พิจิตรฐิตวันโนซึ่งมรณภาพเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบเจ็ด สิริอายุ แปดสิบแปด ปี พรรษา หกสิบแปด สมเด็จพระมหามุนีวงศ์พิจิตร ฐิตวัณโณ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า เมื่ออายุ ยี่สิบ ปี ได้อุปสมบทณวัดโสมนัสวิหาร มีสมเด็จพระวรรณรัตน์จับทิตธรรมโมเป็นพระอุปัชฌาย์ ตั้งใจศึกษาพระธรรมคำสอน สอบได้ปริญญาธรรมเก้าประโยค และสำเร็จการศึกษาปริญญาศาสนศาสตร์บัณฑิต จากมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย ประกาศนียบัตรชั้นสูง จากสำนักฝึกอบรมพระธรรมทูตไปต่างประเทศ และปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา ด้านการบริหารและการปกครองคณะสงฆ์ เป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดโสมนัสวิหาร อดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ธรรมยุต และอดีตที่ปรึกษามหาเถระสมาคม ทั้งยังเป็นพระเถระผู้มีความรู้ความสามารถในด้านปริยัติและปฏิบัติ เขียนหนังสือทางพระพุทธศาสนาไว้จำนวนมาก สอนกรรมฐาน เป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของพระสงฆ์และศิษยานุศิษย์เสมอมา ผู้แทนพระองค์เปิดการแข่งขันกรีฑาเยาวชนมฤคทายวันเจ้าลมกรดครั้งที่หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จังหวัดเพชรบุรี วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบเก้านาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พลตรีหญิงท่านผู้หญิงอ่อนอนงปิยนาถวชิรพัฒน์เป็นผู้แทนพระองค์ไปยังสนามกีฬาราชนิเวศกรีฑาสถาน กองกำกับการหนึ่ง กองบังคับการฝึกพิเศษ กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี ในการนี้เยี่ยมชมนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ พระมหากษัตริย์ยอดนักกีฬา จัดแสดงพระปรีชาสามารถทางด้านกีฬาประเภทต่างๆ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จากนั้นผู้แทนพระองค์กล่าวเปิดการแข่งขันกรีฑาเยาวชนมฤคทายวันเจ้าลมกรดครั้งที่หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติ โดยกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน ร่วมกับสมาคมกีฬากรีฑาแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์และหน่วยงานต่างๆจัดขึ้น ภายใต้โครงการส่งเสริมการกีฬาเพื่อพัฒนาชาติไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานโครงการ โดยทรงมุ่งหวังให้ประสบนิกรทุกหมู่เหล่า ตั้งแต่ยุวชน เยาวชน ตลอดจนประชาชน สนใจและมีนิสัยรักการออกกำลังกาย สร้างสุขภาพแข็งแรงและเป็นเกราะป้องกันภัยจากยาเสพติด ทั้งยังเป็นการส่งเสริมและพัฒนาทักษะด้านกรีฑาให้แก่เยาวชนไทยทั่วประเทศ สร้างเวทีให้เยาวชนได้แสดงศักยภาพและพัฒนาไปสู่นักกีฬาระดับชาติและนานาชาติตลอดจนเสริมสร้างความมีระเบียบวินัย สามัคคีและมีน้ำใจนักกีฬา การแข่งขันแบ่งเป็นรุ่นเยาวชนชายหญิงอายุต่ำกว่า สิบห้า ปี และรุ่นอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี แข่งขัน เจ็ด รายการ มีนักกีฬา สองร้อยสิบสาม คนจาก สิบเอ็ด จังหวัด และนักเรียนจากโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน ระหว่างชมการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศผู้แทนพระองค์มอบเหรียญรางวัลแก่เยาวชนที่ชนะเลิศการแข่งขันประเภทต่างๆ ภายหลังจากมอบถ้วยรางวัลและเหรียญรางวัลแล้วเสร็จผู้แทนพระองค์กล่าวปิดการแข่งขันและให้กำลังใจนักกีฬา โดยการแข่งขันนี้นับเป็นเวทีแสดงศักยภาพของเยาวชนไทยที่จะก้าวขึ้นมาเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาวงการกรีฑาของประเทศสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของโครงการที่มุ่งเน้นการพัฒนาทักษะด้านกีฬาควบคู่ไปกับการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมและความมีระเบียบวินัยอันจะนำไปสู่การสร้างเยาวชนที่มีคุณภาพเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศในอนาคต
นักกีฬาที่แท้จริง โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
องคมนตรีเชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่และได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ วันนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีเชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่เด็กหญิงนัชมีศรีมารักษ์และเด็กชายอัสมีนดือเระและนายรุสลีบินยาที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ความไม่สงบเมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์จังหวัดนราธิวาส ต่อจากนั้นองคมนตรีเดินทางไปยังสถานีตำรวจภูธรโคกเคียนเชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวน แปดสิบ ชุดไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติภารกิจในพื้นที่อำเภอเมืองนราธิวาสเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่ประชาชนและเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่กองกำลังชายแดน ในตอนบ่ายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีเชิญถุงพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคไปถวายแก่พระบุญทรงกลิ่นบุญแก้วพระเสริมทองเต็มแก้วสามเณรโภคนิตโมราสินสามเณรเฉลิมชนฝูพิพัฒน์กับถวายแก่สามเณรวรินทร์จะคะและมอบแก่ร้อยตำรวจโทวัฒนารมชูมาปานที่บาดเจ็บจากเหตุการณ์ความไม่สงบเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ศาลาการประเรียนวัดธรรมเนียบธรรมาราม อำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลา เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่พระภิกษุสามเณรประชาชนและเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเสียสละตั้งใจและทุ่มเทเพื่อประเทศชาติต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นที่ได้รับพระราชทานพระมหากรุณาในครั้งนี้ ในโอกาสนี้องคมนตรีเป็นประธานในพิธีฌาปนกิจศพสามเณรวงศกรชูมาปานที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ความไม่สงบเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วย องคมนตรีเป็นประธานปิดอบรมเชิงปฏิบัติการการจัดกิจกรรมบูรณาการตัวชี้วัดคุณธรรม สิบสอง ประการและสมรรถนะสำคัญของผู้เรียนนำไปสู่การจัดการเรียนการสอนที่มีประสิทธิผลและเหมาะสมกับบริบทของพื้นที่ วันนี้ที่โรงแรมเดอะมาเจสติก อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาองคมนตรีในฐานะกรรมการโครงการกองทุนการศึกษาเป็นประธานปิดอบรมเชิงปฏิบัติการการจัดกิจกรรมบูรณาการตัวชี้วัดคุณธรรม สิบสอง ประการและสมรรถนะสำคัญของผู้เรียนนำไปสู่การจัดการเรียนการสอนที่มีประสิทธิผลและเหมาะสมกับบริบทของพื้นที่ การอบรมนี้จัดขึ้นตามโครงการสัมมนาเพิ่มศักยภาพผู้บริหารครูและบุคลากรโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษาและโรงเรียนเครือข่ายด้านคุณธรรมจริยธรรมในพื้นที่จังหวัดสกลนครจังหวัดแพร่และจังหวัดน่าน ซึ่งจังหวัดสกลนครจัดระหว่างวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีผู้บริหารครูและบุคลากรจากโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษาและโรงเรียนเครือข่ายด้านคุณธรรมจริยธรรมในพื้นที่จังหวัดสกลนคร สิบสี่ แห่งรวม สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คนเข้าอบรมเป็นการสนองพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการทรงสืบสานรักษาและต่อยอดโครงการในพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรโดยเฉพาะโครงการด้านการศึกษาในถิ่นทุรกันดารเพื่อสร้างคนดีให้แก่บ้านเมือง ส่วนการอบรมเชิงปฏิบัติการแก่ผู้บริหารครูและบุคลากรโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษาและโรงเรียนเครือข่ายด้านคุณธรรมจริยธรรมในพื้นที่จังหวัดแพร่และจังหวัดน่านจะจัดระหว่างวันที่ สามสิบ เมษายนถึง หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จังหวัดน่าน สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ ดับเบิลยู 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 ดอท รอยัลออฟฟิศ ดอท ที เอช ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถืออันเป็นทางเป็นธรรมที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้โดยชอบเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ถึงวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ท่านนี้สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง Play Store และ App Store จบข่าวในพระราชสำนักดิฉันดาราการทองลิ่มสวัสดีค่ะ